นี้เรากำลังติดตั้งเครื่องนะคะ ก็ตอนนี้น้องแจ๊ดนะคะ ฝ่ายเทคนิคฝ่ายการติดตั้งผู้ดูแลระบบของเราทั้งหมดนะคะ น้ำแมกเนติกทั้งหมด ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวก็ขั้นตอนต่อไปก็คือการ test น้ำใช่ไหมคะน้องแจ๊ดอ่านะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ค่ะ นี่นะคะ อุปกรณ์พร้อมเลยนะคะ เราติดเราใช้ระยะเวลาติดตั้งกี่นาทีนะน้องแจ๊ดถึงชั่วโมงไหม
ต่ำสุดก็ยี่สิบนาที
อ่ายี่สิบนาทีก็เบ็ดเสร็จการระบบ test น้ำอะไรเรียบร้อยก็ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเนาะเดี๋ยวเราก็จะได้ทำการ test น้ำ test ระบบนะคะ เครื่องกรองให้เรียบร้อย แล้วเราก็จะจบนะคะ แล้วก็สามารถ test ดื่มน้ำได้ด้วยเนาะแล้วก็เราก็จะทานส้มตำอร่อยๆกันเนาะเนี่ยค่ะนี่เป็นการติดตั้งที่อำเภอตาลสุมนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เจ้าของบ้านก็คือคนนี้ค่ะ คนนี้นะคะ น้องบนนะคะ เจ้าของเครื่องวันวันนี้นะคะ แล้วก็เตรียมอาหารรอเราเลยนะคะ มีเมนูอร่อยๆนะคะ ก็ เห็นไหมคะ มีแตงโมที่ปลอดสารพิษนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะแล้วก็ส้มตำนะคะ แล้วก็ตอนนี้คุณนายคุณนายท่านดรรัชศักดิ์นะคะ น้องหน่อยนะคะ ก็กำลังทำ ไข่เจียว ไข่เจียวแล้วก็ไข่ต้มนะคะ ไข่เป็ดต้มนะคะ อันนี้ก็เป็นการมาติดตั้งแล้วก็ทำงานนอกสถานที่กัน แล้วเราก็จะทานอาหารอร่อยๆกันนะคะ ขอจบการบรรยายแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย